สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ ถึงแม้ว่าเอริกเทนฮากนี่จะพาทีมเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้แบบสุดปัน สาม ประตูต่อ สอง นะครับ แต่ว่าเก้าอี้นี่ยังคงร้อนอย่างต่อเนื่องครับ ยังคงเป็นเต็งหนึ่งกุนซือที่จะโดนเด้ง ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวครับเริ่มมาแรงครับ ใกล้เหมือนกันนะครับ ทางด้านเอ็ดดี้ฮาวนี่กุนซือของนิวคาสเซิลอยู่ๆนี่ฟอร์มก็ drop ลงไปอย่างน่าใจหายที่หลักๆเลยก็เพราะว่านักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะครับก็ไม่แตกต่างจากแมนยูสักเท่าไหร่ เบนวิกเตอร์ครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ยังคงยกให้ทางด้านเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นเต็งหนึ่งกุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่ต้องกระเด็นตกเก้าอี้ ถึงแม้ว่าจะพาปีศาจแดงเปิดบ้านพลิกเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่าไปได้แบบสุดมัน สาม ประตูต่อ สอง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ตาม โดยก่อนลงเล่นนัดดังกล่าว เอริกเทนฮากมีอัตราต่อรองโดนปลดดีอยู่ที่ สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบ แต่ว่าหลังจากเอาชนะแอสตันวิลล่าก็หายใจโล่งขึ้นมาหน่อยครับ ราคาก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลขึ้นจากเต็งสามมาเป็นเต็งสองร่วมกับกับทางด้านปู่รอยเป็นที่เรียบร้อยที่ราคา สี่ต่อหนึ่ง หลังจากล่าสุดดีนิวคาสเซิลก็แพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม คาบ้านนะครับ คาถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คทำให้เวลานี้หล่นไปอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางไปแล้วก็เรียกว่ากลุ่มทุนจากซาอุนี่ไม่พอใจแล้วครับ อัตราต่อรองผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะตกงานนะครับมีดังนี้ เต็งหนึ่งนี่ยังคงเป็นเอริกเทนฮากครับอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง เอ็ดดี้ฮาวกับทางด้านรอยฮอสซันครับ สี่ต่อหนึ่ง แวงซองคอมพานีครับ ห้าต่อหนึ่ง พอเชติโน่ สิบสองต่อหนึ่ง คริสไวเดอร์ของเชฟยูอยู่ที่ สิบหกต่อหนึ่ง แล้วก็ทางด้านนูโน่เอสเปริโตซานโตของนอตติงแฮมฟอเรสต์กับทางด้านเดวิดมอยครับอยู่ที่ ยี่สิบต่อหนึ่ง ทางด้านแพทริกเอฟรานะครับหลังจากเห็นฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดก็ได้ออกมาคาดการณ์นะครับทีมที่จะติด top four ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า แพทริกเอฟราครับอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าแมนยูจะเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่คว้าตั๋วไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหลังจากเห็นอดีตต้นสังกัดนี่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพลิกแซงเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ สาม ประตูต่อ สอง ลูกทีมของเอริกเทนฮากสามารถรวมพลังกลับมาเอาชนะสิงห์ผงาดได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากครึ่งแรกเป็นฝ่ายตามหลังศูนย์ประตูต่อสองจนมีเสียงโห่จากบรรดาแฟนบอลในโรงละครแห่งความฝันก่อนที่ครึ่งหลังจะยิงสามลูกรวดเก็บชัยชนะได้สำเร็จตอนนี้มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนนจากการลงเล่น สิบเก้า นัด โดยทางด้านแพทริก เอฟราวัย สี่สิบสอง ปีที่เคยค้าแข้งกับแมนยูในช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบสี่ แสดงความเห็นผ่านทางด้าน Amazon Prime หลังถูกถามว่าทีมไหนจะติด top four เขาบอกนะครับว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล และอันดับที่สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ส่วนอัตราต่อรองล่าสุดนะครับของทีมที่จะจบ top four ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ หนึ่งต่อ หกสิบหก ลิเวอร์พูลครับ หนึ่งต่อ สามสิบสาม เช่นเดียวกันกับทางด้านอาร์เซนอล สามทีมนี้ที่แบเบอร์อยู่แล้วนะครับ สเปอร์กับวิลล่าครับอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่ง และแมนยูครับอยู่ที่ สิบห้าต่อ สอง ครับ ส่วนทางด้านนายกเศรษฐานี่สงสัยคงจะไม่ได้แรงสนับสนุนจากแฟนปีศาจแดงแล้วมั้งนี่ครับ หลังจากที่ออกมากระแสนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงอันดับล่าสุดบนตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งตอนที่ทำข่าวนี่ลิเวอร์พูลนี่เป็นอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับ จากเอาชนะทางด้านเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์บอกว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลครับก็จะกลับมาเอง เมื่อถามว่าบรรดาผู้สื่อข่าวเองก็เป็นแฟนบอลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคน ทางด้านนายกเศรษฐาก็บอกนะครับว่าแมนยูมีแต่ใจอย่างเดียวฝีมือไม่ค่อยมีแต่ก็ทำให้สื่อมวลชนนี่ปรบมือชอบใจครับ ขณะเดียวกันนายกยังมีการพูดถึงผลการแข่งขันคู่แมนยูนะครับซึ่งพลิกจากตามหลังแอสตันวิลล่า ศูนย์สอง ในครึ่งแรกแล้วกลับมาชนะ สามสอง เมื่อคืนตื่นมาเข้าห้องน้ำช่วงเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่ยังเห็นว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสกอร์ตามหลังสโมสรแอสตันวิลล่าแต่ปรากฏจบเกมผลพลิกกลับมาชนะ สามสอง พร้อมเอ่ยปากแซวแฟนบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าทำไมถึงต้องให้กองกลางตัวรับมาทำประตูซึ่งเป็นไปไม่ได้ แมนยูเป็นทีมที่มีมูลค่าเป็นแสนล้านแต่มีกองหน้าชื่ออะไรใครรู้บ้างซึ่งไม่มีใครรู้ฮอยลุนที่ยิงได้ดีใจจนร้องไห้ ผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าจะมีโอกาสได้ชมฟุตบอลหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นี่แข่งในเวลาดึกนายกเศรษฐาบอกว่าเมื่อคืนได้มีโอกาสดูลิเวอร์พูลเพียง ยี่สิบ นาทีหลังจากที่ต้องเดินทางไปทำภารกิจที่ภาคใต้นะครับเลยมีเวลาดูไม่นานแม่รู้สึกนายกเศรษฐานี่จะไม่ค่อยรู้จักสโมสรแมนยูสักเท่าไหร่นี่ไม่ใช่แฟนปีศาจแดงครับแม่บอกอะไรครับบอกว่าให้กองกลางตัวรับมาทำประตูแม่ทางด้านสกอตแม็กทูเมเน่เดี๋ยวนี้นี่เขาเป็นกองกลางตัวรุกแล้ว ในขณะที่ฮอยลุนนี่แหมเขาก็ปลดปล่อยแล้วนะครับลูกแรกมาแล้วแหมเอริกเทนฮากเพิ่งออกมาบอกเองนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะเห็นฟอร์มการเล่นของฮอยลุนครับยิงแบบระเบิดเหิดเหิงแน่นอนนะครับเรียกว่าเอาชนิดที่ทำให้หลายๆคนนี่ต้องตกตะลึงครับเดี๋ยวนายกมาดูแล้วกันครับฟอร์มของทางด้านฮอยลุนนายกบอกว่าไม่รู้จักชื่อใช่ไหมครับแต่แต่ว่าเดี๋ยวจะเห็นผลงานของฮอยลุนครับจากนี้เป็นต้นไป แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เตรียมที่จะเดินหน้าล่าตัวจอมแอสซิสต์มาเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้ และคาดว่าจะทำให้สองนักเตะครับซอแววตกกระป๋อง คริสโตเฟอร์ มิเชล ผู้สื่อข่าวของสปอร์ตวันสื่อชื่อดังจากเยอรมันรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวทางด้านโยฮัน บากาโยโก ปีกดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนจ่าฝูงเอเรดิวิชั่นลีกเนเธอร์แลนด์มาเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อแก้ปัญหาปีกขวาที่ยังหาตัวหลักในตำแหน่งนี้ไม่ได้ โดยทางด้านคริสโตเฟอร์ มิเชลระบุว่าแมนยูประทับใจฟอร์มการเล่นของทางด้านบากาโยโกวัย ยี่สิบ ปี หลังระเบิดฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้ โดยมีส่วนร่วมกับการได้ประตูของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนถึง สิบเจ็ด ลูก แบ่งเป็นการยิง สี่ ประตูกับทำได้อีก สิบสาม แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ นอกจากนี้ทางด้านโจฮันบากาโยโกยังมีบทบาทสำคัญกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน โดยการช่วยให้ทีมชนะในลีกทั้ง สิบหก เกม นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมา ผงาดนำเป็นจ่าฝูงของลีกฮอลแลนด์แบบขาดลอย โดยทิ้งห่างเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมทีมอันดับที่สองถึง สิบ แต้มด้วยกัน โดยคาดว่าเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร ทำให้แมนยูต้องการอยากจะได้ตัวบากาโยโก้ไปเสริมเกมรุกริมเส้นฝั่งขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัด แม้เคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลคู่แข่งตัวฉกาจร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจด้วยก็ตาม ซึ่งหากคว้าตัวได้สำเร็จก็จะทำให้ทางด้านแอนโทนีและเจดอน ซานโชตกกระป๋องทันที เนื่องจากทั้งคู่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ แม้ย้ายมาร่วมทีมด้วยราคาค่าตัวมหาศาล สถานการณ์ของทางด้านราฟาเอล วารานนะครับ สปอร์ตสื่อสเปนระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหกสมัย เป็นทีมแรกที่ยื่นข้อเสนอในการขอซื้อทางด้านราฟาเอล วารานปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ วารานวัย สามสิบ ปีเพิ่งได้รับการเปิดเผยว่าสัญญาที่แท้จริงกำลังจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ แทนที่จะเป็นช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ตามที่รายงานข่าวกันในตอนแรก ทำให้แมนยูตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องอาจตัดสินใจขายออกไปในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเสียอดีตแนวรับเรอัลมาดริดไปแบบฟรีๆ หลังจากสามารถเจรจาล่วงหน้ากับทีมใหม่ได้เลยในเดือนหน้า เนื่องจากเหลือสัญญาไม่ถึง หก เดือนตามกฎบอสแมน ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่าแมนยูพร้อมขายวารานหากได้ราคาค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ ขณะที่เจ้าตัวก็อาจพิจารณาย้ายทีมด้วยเช่นเดียวกัน หากยังเป็นตัวเลือกที่ สี่ ในแผงหลัง ต่อจากแฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ รินเดเรฟ และก็จอห์นนี่ อีแวน เหมือนที่เอริกเทนฮากเคย drop เขาไปเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งแพ้คาบ้านให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ประตูต่อสาม เมื่อปลายเดือนตุลาคม ก่อนหลุดตัวจริงไปพักใหญ่ โดยฤดูกาลนี้เพิ่งได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับแมนยูในลีกแค่ หก เกมเท่านั้นเอง แม้ว่าเรอัลมาดริดต้นสังกัดเก่ากับหลายทีมในลีกซาอุจะมีข่าวอย่างต่อเนื่องว่าสนใจอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมงาน แต่ล่าสุดแหล่งข่าวมีการเปิดเผยว่าบาเยิร์นพร้อมยื่นข้อเสนอ ยี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่แมนยูต้องการแล้ว เนื่องจากทางด้านคริสโตฟรอยผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นยอมรับว่าต้องการเสริมแนวรับในเดือนมกราคม หลังจากมีนักเตะสลับกันบาดเจ็บบ่อยในฤดูกาลนี้ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ